สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้ช่องของเราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้านความรักให้กับชาวราศีมีน ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ เรามาเริ่มดูกันเลยครับ ครับเราก็เปิดไพ่ครบแล้วนะครับมาเริ่มดูกันเลย ตอนนี้เจ้าชะตาชาวราศีมีนในด้านความรักเนี่ย มันเริ่มรู้สึกมีปัญหาบางอย่างเข้ามาในใจเล็กๆบ้างนะครับจะมากจะน้อยแล้วก็แล้วแต่เจ้าชะตาแต่ละคนนะ แต่มันเริ่มมีความรู้สึกเศร้าเสียใจบางอย่างเกิดขึ้นในใจของคุณนะ เนื่องด้วยจากว่าคุณรู้สึกถึงความรักที่มันเหนื่อยแล้วก็นิ่งเกินไปในความรักครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือคู่ของคุณนะเนี่ยที่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความเสียใจตรงนี้คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย นิ่งมากเกินไปทางความรักอะครับ ไม่ค่อยดูไม่ค่อยกระเตื้องไม่ค่อยจะแอคทีฟทางความรักกันสักเท่าไหร่ อาจจะเพราะว่าตอนนี้ พวกคุณเนี่ยอยากสร้างความสมบูรณ์ในชีวิตของตัวเองกันมากกว่าไม่ค่อยอยากจะ ให้ความสมบูรณ์มันเต็มที่ในชีวิตคู่มันเป็นความสมบูรณ์แบบบุคคลคนเดียวนะ เนี่ยทุกคนต่างก็มีหน้าที่มีภาระ เน้นกันด้านนี้มากกว่า เนี่ยมันก็เลยส่งผลให้ ตอนเนี้ย เริ่มมีความลังเลสงสัยในความรักอะครับตอนเนี้ย มันมีความรู้สึกลังเลเกิดขึ้นในใจคุณนะว่า อืม งานหรืองานหรือว่าความรักกันแน่ที่เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตคู่ของคุณตอนนี้ที่คุณสโคปกันอยู่อะนี่คือคำถามที่เกิดขึ้นในใจคุณนะครับ อืมดูแล้วเนี่ยเหนื่อยๆทางด้านความรักกันหมดเลยอะ เกิดความสงสัยในใจว่า ความรักมันทำไมถึงไม่เกิดไม่แอคทีฟกันมากกว่านี้ เนี่ย พวกคุณนิ่งๆกันไปอะ ปัญหาตอนเนี้ยดูแล้วแต่ละคนเนี่ยก็มีความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองนะครับเนี่ยแล้วก็ดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับด้านทางด้านความมั่นคงทางการงานการเงินหรือเปล่า แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะมีใครเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะ นิ่งก็คือนิ่งจริงๆอ่ะ ความสุขเนี่ย ถามว่ารักกันไหมพวกคุณก็รักกันนะครับมีความสุขแต่ว่ามันเป็นความรักแบบมีความสุขแบบเก้าถ้วยอ่ะ คือมีความสุขแต่มันยังไม่สมบูรณ์แบบยังไม่เต็มสิบมันยังไม่ตอบโจทย์ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับชีวิตคู่ชีวิตรักที่เกิดขึ้นกับตัวคุณในเวลาเนี้ย อืม บทสรุปก็ยังได้หนึ่งเหรียญนี่ครับมันเป็นเรื่องความมั่นคง ความนิ่งทางการงานการเงินจริงๆนะ เนี่ย ดูแล้วความรักช่วงนี้อาจจะดูห่อเหี่ยวไปบ้างนะครับหากใครต้องการความรักที่สวีทหวานแหววเนี่ย ดูเหมือนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะนิ่งๆไปบ้างนะครับความรักดูไม่สวีทกันเลยครับ ยึดมั่นยึดมั่นในด้านการงานการเงินกันมากเลย โอเคครับนี่ก็คือภาพรวมนะครับทีนี้เราจะมาดู แนวโน้มให้กับคนโสดดูบ้างครับ อืม คนโสดเวลานี้นี่ ดูคุณเป็นคนคิดเยอะคิดลึกนะครับ แล้วก็มีเซนส์ประสาทสัมผัสหลายอย่างที่ดีเลยทีเดียวในแง่ความรักตอนนี้ คุณมองทุกอย่างลึกซึ้งแต่ก็ดูไม่กระตกกระตากแสดงออกทางความรักอะ ดูแล้วเหมือนจะเป็นตัวคุณเองมากกว่านะที่เป็นคนนิ่งเนี่ยณเวลาเนี้ย อืมคุณนิ่ง ดูใช้ความคิดแต่คุณก็ มีความขัดแย้งในใจบางอย่างอะ ขึ้นมาเพราะถึงแม้คุณจะนิ่งอะแต่ในใจลึกๆเนี่ยคุณก็ยังโหยหาความรักเข้ามาในตัวคุณอยู่นะ อืมเนี่ยความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ย เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคู่ของหรือคนที่คุณมองอยู่ก็ตามนะ คือเนี่ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะนิ่ง แต่ว่า ในใจมีความขัดแย้งก็ยังต้องการความรักให้เข้ามาในชีวิตอยู่ แล้วทีเนี้ยมันก็จะเกิดความ ไม่ชัดเจนความ ลังเลอะไรบางอย่างในความรักขึ้นได้อะ เนี่ยความรักตอนนี้ค่อนข้างเป็นอะไรที่ไม่โฟลว์แล้วก็ดู จะสร้างปัญหาลึกๆในใจคุณ ทำให้คุณต้องปวดหัวนิดๆอยู่นะ เนี่ยเดวิลมันเข้ามาอยู่ตอนเนี้ย เนี่ยแล้วด้วยความที่ว่า คุณค่อนข้างมั่นคงในตัวเองกันนะปัญหาตอนเนี้ย คุณยึดติดยึดมั่นในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนเนี้ยคุณนิ่งยังไงก็นิ่งอย่างนั้นนะไม่คิดที่จะ มาแก้ไขอะไรในชีวิตรักที่มันดีขึ้นนะ ทำให้ความรู้สึกที่ขัดแย้งในใจแย่ๆในใจในตอนนี้ ของพวกคุณเนี่ย คุณก็ยังคง เนี่ยติดค้างอยู่ในความรู้สึกแย่ๆเหล่านั้นอยู่ยังไม่สามารถออกจากจุดนั้นได้ครับเพราะอะไรก็เพราะว่าคุณยังยึดมั่นถือมั่น ในตัวตนกันมากเลย ถ้าหากให้ถ้าหากคุณคิดว่า ความรักช่วงนี้มันไม่ใช่สิ่งสำคัญแล้วคุณมองในการงานการเงินคุณก็ อยู่แบบนี้ไปก่อนก็ได้ครับแต่หากหากจริงๆแล้วคุณต้องการความรักเข้ามาเติมเต็มในชีวิตคุณอ่ะ คุณคนโสดอ่ะคุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างนะครับ อย่าบ้างงานบ้างเงินมากเกินไปนะครับ เพื่อชีวิตรักที่ดีในช่วงนี้สู้ๆครับคุณคนโสด เอาล่ะทีนี้เราจะมาดูให้กับคนมีคู่กันบ้างนะครับ ครับสำหรับคนมีคู่เวลานี้นี่ ควีนดาบมาเลยครับคือตอนนี้ ตัวคุณเนี่ย น่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในใจคุณแล้วแหละ แต่ว่าควีนดาบคนนี้เขาก็ไม่แสดงท่าทางกระตกกระตากอะไรออกไปนะแต่ว่า เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะอยากได้ให้มีใครมาสนใจตัวคุณอ่ะควีนดาบคนเนี้ย เนี่ย ผมรู้สึกได้ว่าถึงถึงถึงการต้องการให้คนมาเอาใจใส่เรามากกว่านี้ สถานการณ์คนมีคู่เนี่ยอาจจะเป็นคู่ของคุณนะที่เป็นคนนิ่งใส่คุณ คุณอยากให้คู่ของคุณมาใส่ใจคุณมากกว่ามากในเวลาเนี้ย แต่ว่า ด้วยความที่อย่างที่บอกไปครับควีนดาบเนี่ยก็เก็บความรู้สึกไว้ใช่ไหม ถึงจะมีความรู้สึกแย่ๆในใจอะไรมากเท่าไหร่อ่ะคุณก็ยังคง ยิ้ม ยิ้มสู้ปัญหาไม่แสดงให้ไม่แสดงออกให้อีกฝ่ายเห็นว่าใจจริงแล้วคุณต้องการอะไรอ่ะ มีความรู้สึก ไม่ดีเกิดขึ้นในใจคุณแต่คุณก็ไม่เอามันมานำเสนอให้คู่ของคุณเห็นนะคุณยังคงยิ้มและมองความรักให้แง่ดีให้รู้สึกเหมือนกับความรักมันยังดีอยู่ ตรงนี้ต้องระวังครับเพราะว่าคู่คุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไร เนี่ยครับคุณอยู่ในสภาพแฮงแมนครับ คุณรอคุณหยุดนิ่ง ในเมื่อคุณอาจจะมองว่าเออคู่รักของคุณตอนนี้เขาอาจจะแบบว่ามุ่งมั่นทางการงานการเงินมากคุณก็ปล่อยเขา ไปทำสิ่งที่เขามองให้ความสำคัญตอนนี้คุณก็ยังคงรอความรู้สึกดีๆต่อไปดูแล้วคุณก็น่าจะอดทนได้นะครับเพราะคุณเข้าใจว่าคู่ของคุณเขาคงมีภาระมากจริงๆในเวลาเนี้ยคุณถึงได้แบบว่า อยากให้เขามาสนใจแต่คุณก็ไม่กระตกกระตากคุณยังทำตัวให้ชีวิตให้ชีวิตรักมันดูมีความสุขอยู่เงียบๆรอให้เขาว่างเมื่อไหร่คุณเขาก็ คงจะมาทำให้ความรักคุณสดชื่นขึ้นนะครับ เนี่ย คุณรู้เลยแหละว่าปัญหาต่างๆอ่ะมันคืออะไรไง แล้วคุณก็มองแล้วแหละผมว่าคุณน่าจะรู้แล้วแหละว่าที่คุณยังนิ่งทนอยู่ตอนนี้เนี่ยคือน่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดครับ เพราะความรักตอนนี้คือยังไงความรักมันก็อยู่ในชีวิตคู่ของคุณอยู่แล้วอะ ตอนนี้คุณก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปทำอะไรเรียกร้องอะไรมากมายให้อาจจะผลเสียรุนแรงมากขึ้น คุณก็ปล่อยให้คู่รักของคุณเนี่ย เขายังทำงานกันเต็มที่ต่อไปความรักดีๆยังไงมันก็มีความอุดมสมบูรณ์ในความรักคุณอยู่แล้ว ความขัดแย้งนิดหน่อยก็ไม่น่ามีปัญหาครับแค่คุณนิ่งรอเวลาให้เขาเคลียร์อะไรได้นะครับ เนี่ยคุณรู้ดีอะว่าหากคุณทำอะไรที่ไม่ดีไปเนี่ย ไปเรียกร้องอะไรมากเกินไปเดี๋ยวคู่คุณอาจจะรำคาญแล้วก็เกิดผลเสียมาทะเลาะกัน ครับ ก็สู้ๆนะครับสำหรับคนมีคู่ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ